ข้อมูลทั้งหมดมาจากนะครับ กัมพูเชียทเมยเดลี่นะครับก็นี่ก็เอาไปลงข่าวนะครับบอกว่ากองทัพไทยบอกกองทัพกัมพูชาครับต้องปฏิบัติครบ4เงื่อนไข ถึงจะยอมปล่อยเชลยศึกเขมรนะครับก็มีพวก เคลื่อนย้ายกำลังพลเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับออกไปนะครับเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็ปราบสแกมเมอร์แล้วก็อพยพประชาชนนะครับออกจากแนวที่มีข้อพิพาทนะครับนะครับประมาณนี้ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ยังนะครับก็ยังไม่ปล่อยนะครับนะครับก็เลยเอาไปลงทีนี้ก็เขมรก็แค้นใหญ่เลยอะไรวะเซ็นแล้วทำไมไม่ยอมปล่อยสักทีนะครับเดี๋ยวเราฟังตัวอย่างข่าวแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์กันนะครับ
យោងតាមការចុះផ្សាយរបស់ The Nation លោកវិនថៃស៊ូវ៉ារីអ្នកនាំពាក្យកងទ័ពបានប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មាននៅទីបញ្ជាការកងទ័ពថាការសម្រេចចិត្តណាមួយក្នុងការដោះលែងអ្នកទោសសង្គ្រាមកម្ពុជាត្រូវតែគោរពតាមអនុសញ្ញាអន្តរជាតិនិងគិតគូរពីប្រវត្តិជម្លោះដ៏យូរលង់។
มาครับคอมเมนต์แรกนะครับบอกคุยกับ <laughs> สยามเขาบอกก็เหมือนคุยกับหมานะครับ <laughs> เขาก็ช่างคิดนะครับคุยกับสยามก็เหมือนคุยกับหมานะครับ มีหมาเป็นล้านตัวพูดคุยไปก็เหมือนคุยกับสัตว์นะครับ คนสยามเนี่ยเหมือนสัตว์นะครับ จนกระทั่งแบบว่ากี่ปีกี่ปีผ่านไปก็เป็นเหมือนเดิมนะครับคุยกับสยามเนี่ยคงจะแค้นจัดนะครับคือคนที่คุยไม่รู้เรื่องนี่กูก็ไม่รู้ว่าใครนะครับเขาบอกให้ทำตาม4เงื่อนไขถ้ามึงไม่ทำ เขาก็ไม่ปล่อยก็แค่นั้นแหละนะครับคือใครที่คุยไม่รู้เรื่องกูก็ไม่รู้นะครับนี่มันคงเป็นความคับแค้นใจจากทางเขานะครับมาต่อไปนะครับแหมเจอหนักเลยนะครับคอมเมนต์แรกนะครับ บอกว่า ก็เราทำบอกว่าพวกเขาทำสงครามกับเรานะครับเมื่อมันจบลงเขาจับทหารเราได้เราจะไปโทษใครนะครับจะไปโทษใครอ่ะก็เสียเปรียบเองนะครับอันนี้ก็ยังดีนะ <laughs> แตกต่างจากคนแรกนะครับก็บอกว่าทำสงครามกันนะครับเมื่อสงครามจบเราโดนจับ อ้าวจะไปโทษใครจะไปโทษเขาเหรอนะครับ ต่อไปครับ คนนี้นะครับบอกว่า โอ้ยถ้าใครเชื่อคำพูดเสียมนะครับก็เหมือนแบบว่าลมที่พัดผ่านไปนะครับมันไม่มีอะไรเลยคว้าอะไรแบบไม่มีตัวตนไม่มีแบบไม่มีแบบอย่างอะไรเลยนะครับเหมือนกำตดนะครับคุยกับเสียมก็เหมือนแบบคุยกับลมฟ้าอากาศนะครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงหรอกสุดท้ายก็ว่างเปล่านะครับเขาก็จะเชื่อแบบนั้นนะครับคุยกับเสียมก็เหมือนพูดกับ ลมฟ้าอากาศนะครับมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเลยนะครับต่อไปนะครับบอกว่า ฉันเนี่ยเลิกใช้ของเสียมและเกลียดเสียมมากนะครับแต่ก็นะก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ได้บังคับไม่ใช้อยู่แล้วนะครับใช้แล้วของมันดีก็ติดกันเองนี่ช่วยไม่ได้นะครับ นะครับ บอก ไม่รู้วิธีไหนไม่รู้จะทำวิธีไหนแล้ว <laughs> ก็เสียมนะครับเพราะว่า ก็คือว่าไม่รู้จะทำวิธีไหนก็เสียมแล้วถึงเสียมจะปล่อยตัวนะครับก็บอกกันแล้วเขาบอกมี4ข้อนะครับมึงก็ทำตามดินะครับสแกมเมอร์ก็ไปปราบซะนะครับขนของไปขนรถถังหลอกคันสองคันใครก็จะไปเชื่อไปหลอกเด็กนะครับระเบิดที่มึงมาวางไว้ก็มาเก็บไปนะครับประชาชนที่มึงจ้างมาก็เอาคนกลับไปแค่นั้นแหละครับ จะอยู่กันอย่างสงบสุขต่อไปนะครับ คนที่เขาชื่ออะไรนะ และชื่อแม่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับบอกว่า ชื่อเชกิกนะคะเชกิกเขาบอกก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเราอ่อนแอเองนะครับเสียมันก็เลยบังคับเอาได้นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนว่าประเทศตัวเองอ่อนแอเองจนเองนะครับ ช่วยไม่ได้ก็ต้องเป็นเหยื่อเขาต่อไปนะครับ เขาก็ โอ้ยฉันอยากจะอ้วกเรื่องราวเหล่านี้นะครับสะอิดสะเอียนกับข่าวของเสียมเต็มทีแล้วนะครับเขาก็ เหมือนผะอืดผะอมนะครับเขา ไอ้ประเทศเขาเรียกว่าประเทศสยามชนชั้นต่ำนะครับเขาก็เหมือนประเทศเราเป็นประเทศชนชั้นต่ำนะครับก็ต่ำไม่ต่ำก็ เป็นเจ้าหนี้ประเทศมึงอะนะครับใคร ไม่รู้ใช่ยังไงนะครับ บอกว่าแล้วทรัมป์มันไม่ช่วยอะไรเลยเหรอนะครับเซ็นไปแล้วทรัมป์มันไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ นะครับไปถามหาทรัมป์อีกทรัมป์มันจะช่วยอะไรล่ะมันได้สัญญาแร่เอิร์ธไปมันก็ยิ้มแล้วนะครับต้องไปซื้อเครื่องบินรบมันอีกนะครับ ต่อมาครับ บอกว่าเสียมมันราคาถูกนะครับเสียมมันราคาถูกนะครับ แขน <laughs> ไม่ได้เสียมมันราคาถูกนะครับ เสียมโจรมันก็คือโจรเสมอนะครับมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ว่าเสียมเป็นโจรก็ยังเป็นโจรอยู่เสมอนะครับไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ต่อไปนะครับ มันจะเชื่ออะไรได้กับเสียมนะครับจะเชื่ออะไรได้กับเสียม ต่อไปหัวนี้ยาวนะครับบอกว่า ขนาดประธานาธิบดีสหรัฐคุยกับไทยแล้วนะผู้นำไทยก็ไม่เคยปฏิบัติตามที่ผู้นำเราขอเลยนะครับ ไทยมันไม่มีจรรยาบรรณไม่มีศีลธรรมทางการเมืองเลยนะครับ นะครับโอ้โห กูว่าเป็นโทษประเทศมึงนะครับที่ไม่มีศีลธรรมทางการเมืองนะครับบอกว่าแล้วก็ไม่มีจรรยาบรรณ มึงไปคุยกันผู้นำคุยกันเสือกไปอัดเสียงแล้วเอามาเผยแพร่เนี่ยอันเนี้ย เขาก็ไม่อยากคุยกับมึงหรอกนะครับประเทศมึงเดี๋ยวเราไปดูตัวเองก่อนนะครับไอ้อะไรนะ ในประธานาธิบดีสิงคโปร์มาเลนะครับเขายังไม่อยากคุยกับมึงเลยเดี๋ยวมึงอัดเสียงนะครับว่าไปคุยสัญญาอะไรเดี๋ยวมึงอัดไว้เขาก็ไม่คุยนะครับ นะครับ ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับต่อมาครับมีคนไทยมาพิมพ์บอก4ข้อมึงยังไม่ทำแล้วมึงใช้ส่งทหารมาทำไมนะครับบอกว่า4ข้อถ้ายังทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ส่งทหารให้ก็แค่นั้นนะครับคนไทยบุกนะครับ ต่อไปครับบอกว่า เมื่อเสียมพูดทุกอย่างจะไม่เกิดไม่เป็นจริงนะครับเมื่อเหมือนเสียมแบบเสียมพร้อมจะผิดคำพูดเสมอนะครับ ประเทศเขาโอ้ประเทศเขาคนดีนะครับ เสียมมันราคาถูกเสียมมันเป็นโจรนะครับ ไอ้ราคาถูกเนี่ยเขาไปเอามาจากไหนนะครับคิดเหลือเกินนะครับ บอกโอ้ยนะครับ รอแล้วก็อะไร รอจนตุยนะครับมันก็ยังไม่ปล่อยหรอกนะครับ นะครับ ท้อใจนะครับ บอก ไอ้เสียมมันราคาถูกนะครับหมายกับคุณโซวันตานะครับ มาเหมือนกันเลยราคาถูกนะครับคือมันจะเจ็บไหมกูก็ไม่รู้ดิ รู้สึกเฉยๆไม่ได้เจ็บนะครับ นะครับ ถ้ากัมพูชาไม่ทำตาม มันเราจะปะทะกันอีกไหมนะครับเขาก็เป็นห่วงนะถ้ากัมพูชาไม่ทำตามนะครับคงจะมีปัญหาจะยิงกันอีกหรือเปล่านะครับโอ้โหนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันเรียกว่าไง มันก็อยู่ที่พฤติกรรมของท่านเองนะครับ นะครับอันนี้ก็มาข้อความสุดท้ายครับแต่ก็ยาวยาวยาวเขาบอกว่าเรื่องราวของทหารกัมพูชานะครับทั้ง18นายที่ถูกไทยจับไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเหยื่อกูก็ <laughs> เป็นเหยื่อ ลบกันมีการเป็นเหยื่อนะครับนะครับเพราะว่าไทยเนี่ย เหมือนพวกก่อการร้ายนะครับจับพวกในทหารเข้าไปนะครับว่าเป็นความผิดอาญาระหว่างประเทศนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือจะยัดเยียดให้ไทยผิดก็ลบกันนะมึงสู้ไม่ได้ ถ้ามาจับของเราไปดีไม่ดีมันไม่จับด้วยมันยิงทิ้งไปแล้วนะครับ นะฮะ บอกว่าไทยต้องยอมปล่อย เพราะ มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศอะไรเงี้ยไทยไม่เคยรักษาสัญญาโอ้ก็บอกแล้วมึงก็ทำตามมาแค่นั้นก็จบนะครับจะประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นข้อความแบบซ้ำๆนะครับราคาถูกนะครับเสียบมันเป็นโจรอยู่แค่เนี้ยวนๆเวียนๆนะครับเหมือนคุยกับหมาคุยกับลมนะครับประมาณนี้อ่ะเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานชิ้นต่อไปนะครับสวัสดีครับ